สวัสดีครับ คลิปนี้เอาประสบการณ์มาแชร์ให้ชม แล้วก็เอาสินค้าที่ใช้อยู่มารีวิวให้ชมด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นหัวปั๊มน้ำแกลลอน ยี่สิบ ลิตร ผมใช้งานมาก็ สี่ ปีแล้วนะครับ สี่ ปีเต็มพอดีนะครับ ปรากฏว่าอาการมันเสื่อมเล็กน้อย ก็ลังเลใจอยู่ว่าจะเปลี่ยนดีหรือเปล่านะครับ แต่ก็เปลี่ยนไปเถอะ เพราะว่าใช้งานมาก็คิดว่าคุ้มค่าแล้ว สี่ ปียังไม่เสียนะครับ ผมค่อนข้างใช้งานไม่มาก ปกตินานๆทีที่จะกรอกน้ำจากแกลลอน ยี่สิบ ลิตรตัวนี้ไปใส่ในขวดน้ำนะครับ รอบหนึ่งก็ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์กรอกทีหนึ่งแต่กรอกยาวนะ หลายขวดประมาณเกือบ สิบสอง ขวดนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร สามารถที่จะกรอกต่อเนื่องได้เลย เพราะว่าผมใช้ power bank เอามาชาร์จพอร์ต micro ยู เอส บี ตรงข้างหลังตรงนี้ สามารถชาร์จแล้วก็ใช้งานไปด้วยได้ จะได้แรงดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้งานมาเรื่อยๆ ตอนนี้สิ่งที่เจอก็คือ เขาจะมีเสียงครับ ตรงเนี้ย จะมีเสียงแกะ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 นะครับ สังเกตดู เนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงผ่านตัวไมโครโฟนหรือเปล่า จะมีเสียงแกะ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  เข้าใจว่าเป็นเสียงตัวปั๊มน้ำนะครับ ข้างในนะ ก็รู้สึกว่าใช้งานมาพอแล้วล่ะ ก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนเครื่องนะครับ ซึ่งก็ยังใช้ดีอยู่ ถ้าเกิดว่าจะใช้งานต่อก็ได้นะครับ ผมซื้อตัวใหม่มาฝั่งทางขวา ซึ่งเป็นโมเดลเดียวกัน อาจจะมีการปรับเรื่องสวิตช์เล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเอามาทดแทนของเดิมก็เลยเอามารีวิวให้ชมด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Automatic Water Dispenser นะครับ เป็นตัวปั๊มน้ำหัวแกลลอน ใช้งานได้ดี ผมเอารุ่นเดิมมายืนยัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยโอเคแล้วนะครับ สเตนเลส สามศูนย์สี่ ภายในท่อนะครับ ซึ่งผมใช้งานผมก็จะใส่ท่อขนาดแบบนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ เป็นท่อที่เอามาสวมปลายตรงนี้พอดีเลย แล้วก็เอามาใส่เพื่อที่จะให้พอดีกับขวดน้ำนะครับ เป็นขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็ตัวนี้ผมใส่ถ้วยพลาสติกเอาไว้ เพราะว่าถ้าเกิดมันล้นมันยังมาอยู่ในถ้วย เป็นกรณีสำรองเผื่อฉุกเฉินมันล้นแล้วก็มันจะได้ไม่เลอะพื้นนะครับ ตัวนี้ก็เอาไอเดียไปลองใช้ดูได้นะ สินค้าภายในกล่องนะครับ สิ่งแรกก็คือตัวหัวปั๊มเลย หัวปั๊มสังเกตดูเป็นทรงเดียวกันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ดูฝั่งทางนี้นะ เหมือนมากๆ เข้าใจว่าเป็นรุ่นเดียวกันด้วยซ้ำทุกอย่างเหมือนเป๊ะนะครับ แต่ตรงนี้จะต่างกันเล็กน้อย ตัวนี้เขาเคลือบกันน้ำมาทั้งหมดนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาใส่ตัวที่เป็น ไฟแล้วก็ตรงนี้จะมีหุ้มพลาสติกมา พลาสติกมันจะลอกใช้งานไปนานๆนะครับ ตัวนี้ก็เข้าใจว่าตรงนี้น่าจะดีกว่า เป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี เช่นเดิมนะครับ ทุกอย่างก็โอเค นะครับ ลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ในกล่องจะมีตัวสายมาให้นะครับ สายตรงนี้ก็เป็นสายความยาวเท่าเดิม แล้วก็มีคู่มือครับ คู่มือเล็กน้อยเป็นส่วนประกอบวิธีใช้งานภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นท่อท่อตรงปลายนี้นะครับ แล้วสุดท้ายสายชาร์จ อ่าโอเค แต่รู้สึกว่าที่ไม่ให้มานะ ตัวนี้ที่ไม่ให้มาก็จะเป็นจุกสาย เข้าใจว่า เขาคงคิดว่ามันใช้งานได้ แต่จริงๆเนี่ยอยากให้มีจุกเพื่อที่จะไม่ให้มันดูดผนังของแกลลอนนะครับ ถ้าเกิดไม่มีจุกตรงปลายที่เป็นซี่ๆเนี่ย เวลาที่เราใช้งานมันจะดูดผิวของแกลลอนนะครับ ดูดผิวของแกลลอนแบบนี้ดูดไปทำให้น้ำมันไม่เข้า เครื่องก็จะทำงานหนักนะครับ เขาควรจะมีจุกตรงปลายมาให้ด้วยแต่ไม่เป็นไร ผมจะใช้จุกตรงปลายจากตัวของเดิมมาใส่นะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานอยู่นะครับ การทำงานก็ช้าๆ ไม่เหมือนเครื่องเดิมนะ เครื่องเดิมยังทำงานได้ดีกว่าเร็วกว่าเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเครื่องนี้หยุดไม่เป็น ปกติเครื่องก่อนหน้านี้ของผมเนี่ยจะหยุดที่ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใกล้เต็มเขาก็จะหยุดอัตโนมัติเหมือนเขาจะมีเซ็นเซอร์วัดเวลาหรือวัดระยะการดูดน้ำหรือวัดปริมาณน้ำผมก็ไม่แน่ใจแต่เขาหยุดที่ใกล้จะเต็มนะครับ แต่เครื่องนี้ไม่หยุดผมเปลี่ยนมาสองแกลลอนแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่เลยนะครับ นี่แกลลอนนี้โดยที่ยังไม่หยุดเลยนะ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่รู้สึกว่าเขาไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ถือว่าเอาสินค้ามารีวิวผมรู้สึกว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจ ตอนนี้ผมเสียบชาร์จไปด้วยนะ เพราะว่ากลัวว่ากำลังไฟจะไม่พอ ซึ่งเขาก็เป็นปั๊มแตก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 ไปเรื่อย มันไม่เหมือนเดิมนะ ตัวก่อนหน้านี้ผมรู้สึกชอบมากกว่า แต่ตัวเนี้ยไม่โอเคเลยนะครับ ถือโอกาสเอาสินค้ามาพิสูจน์มารีวิวไว้ให้ ผมคงต้องกลับไปใช้ตัวเดิม ร้านนี้ไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าเกิดว่าท่านใดเข้าไปแล้วก็พยายามโน้ตชื่อไว้จำชื่อร้านไว้นะครับ สินค้าตัวนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบ ไม่ได้สเปคตามที่ต้องการอาจจะคืนสินค้าอีกทีนึงนะครับ จริงๆเขาควรจะมีฟังก์ชันในการปั๊มน้ำขึ้นมา แล้วก็รู้จักหยุดตอนที่น้ำใกล้จะเต็มขวดนะครับ จริงๆทั่วไปทุกวันเนี้ยเขาก็ใช้ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร เป็นเกณฑ์มาตรฐาน ตัวเก่าของผมยังได้เลย ตัวเก่าของผมเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ นะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ ซึ่งนึกว่าตัวใหม่จะเป็นสเปคเดียวกันก็ไม่ใช่นะครับ ปั๊มน้ำได้จริง แต่สเปคยังไม่ถูกใจ จริงๆเขาควรจะหยุดได้แล้วเนี่ยใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ผมก็ต้องกดปิดกดหยุดเองนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้รู้สึกว่า ร้อนหัวชาร์จร้อนตรงนี้ร้อนขึ้นมาเข้าใจว่าคงเป็นการชาร์จไฟอยู่นะครับ โดยรวมถือว่าปั๊มได้เสียงเบาดี แต่ตัวปั๊มน้ำไม่ค่อยแรง ถ้าปั๊มได้เท่านี้ผมรู้สึกว่าใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็น่าจะน็อกไปนะครับ คิดว่าคงสเปคต่ำมากๆ ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้ท่านใดที่กำลังจะซื้อแนะนำว่าให้ซื้อสเปคต่างจากร้านที่ผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะ ผมจะใส่ลิงก์ของร้านเอาไว้ให้ ให้ซื้อสเปคต่างจากนี้ออกไป ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ผ่านนะครับ ดูลักษณะนะ ตัวนี้จะเป็นไฟรอบแบบนี้นะครับ เป็นทรงกลมๆ แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ สินค้า low grade นะครับ ไอทีประจำบ้านเอามายืนยันไว้ให้ ตัวนี้ไม่แนะนำแต่ตัวที่ผมใช้อยู่เดิมที่ผมถืออยู่นี้แนะนำลองดู หน้าตาลองอ่านสเปคนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวทางซ้ายก่อน เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป อีกเช่นเดิมเป็นตัวที่ผมแนะนำส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่แนะนำเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้เป็นการยืนยัน ท่านใดเข้ามาดูคลิปนี้ก็ แนะนำให้ถอยห่างจากตัวนี้เอาไว้นะครับ ตัวนี้สเปคไม่ผ่านครับ ก็เอามารีวิวประมาณนี้เอามายืนยันไว้ให้นะครับ ท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือมีข้อเสนอแนะ หรืออยากจะบอกร้านที่ได้สเปคตามที่ผมต้องการก็คอมเมนต์ชื่อร้านเอาไว้ให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งซื้อร้านของคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ครับ ค่อนข้างจะผิดหวังเล็กน้อยกับปั๊มน้ำตัวใหม่นะครับ ปั๊มน้ำตัวใหม่ไม่ได้อย่างที่ต้องการนะ ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ